ผีเสื้อทุกคนสวยมากเลยผีเสื้อ ผีเสื้อนี่อาวชาทุกคน Walking Street เห็นไหมจะมีรถมอเตอร์ไซค์3ล้อเนี่ยคนละ50 บาทนะรับส่งที่รีสอร์ทที่ Castaway ออกมาที่พัทยาบีชได้ว่าผู้ชายหุ่นดี นี่ฮะทุกคนเราก็ทำเป็นถ่ายไปแล้วก็ไม่มองนะเราสายตาเรามองแต่กล้องเราก็ทำหน้าที่ไปค่ะทุกคน นี่ฮะ นะฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะ อาวชาทุกคนอยู่ตรงนี้อาวชา แต่เขาสูงดีนะทุกคน ที่ถนนคนเดินค่ะ ถนนคนเดินนะฮะ ตรงไปนะฮะ นุชโรตีชาชักก็อยู่ตรงนั้นโรตีเขาจะแบบว่ามีใส่มะม่วงใส่ ทุเรียนใส่กล้วยอะไรประมาณนี้ทุกคนนี่คือเราอยู่ที่หน้าเพราะอะไรรู้ไหมเราอยู่ตรงนี้เพราะว่าอากาศมันดีแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทะเลแล้วค่ะ พัทยาบีชนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของ Walking Street ของหลีเป๊ะแต่ถ้าเกิดไปเรื่อยๆก็ไปสุดถนน Walking Street ก็จะเจอร้านดังๆปังๆที่เราเคยไปแซบมาแล้วนะฮะก็จะลงไป Castaway ได้ Castaway Resort ก็จะมีดำน้ำดูปะการังอะไรประมาณเนี้ย นะฮะ นี่ฮะนักท่องเที่ยวนะฮะทุกคน ขายของเต็มไปหมดเลยทุกคนจ๋า นะฮะไปเดี๋ยวเราไปหาดพัทยากันเพื่อจะไปเช็คอินขึ้นเรือทุกคนจ๋า ขึ้นเรือนี่ให้เห็นบรรยากาศแบบกลางวันแสกๆค่ะทุกคน กลางวันแสกๆนะฮะอาวชาทุกคนจ๋าน่ารักมาก กันเองมากๆเลย นะฮะนี่ฮะ สวยงามนะคะ นะฮะ กันเองมากนั่งได้ครับทุกคน นั่งนานได้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปหาดพัทยาไป Akira speedboat ป่านนี้คงรอเราแล้วนะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งถนน Walking Street มีอาหารเยอะซื้อกันเข้าไปเถอะนะฮะกินกันเข้าไปเถอะร้านไหนดีแซ่บเราก็จะบอกต่อทุกคนจ๋านะฮะ นี่ค่ะบรรยากาศมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ คนไทยจะมาเป็นระยะระยะแต่นักท่องเที่ยวจะมาแน่นๆอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดไม่หย่อนทุกคน นะฮะชอบปะการังก็สามารถไปดำน้ำได้ชอบทะเลสวยๆหาดสวยๆรีสอร์ทเลิศๆก็ Castaway แล้วก็นั่งดูฝูงปลาตรงริมชายหาดเลยนะทุกคนมีปูเสฉวนนะฮะมีเกาะกระอุ๊ยอยากไปเกาะกระคราวหน้าเราต้องมีเวลามากกว่านี้แต่จะไม่มาคนเดียวแล้วทุกคนเพราะมาแบบ เหงาเหมือนกันนะแต่เราก็ทำหน้าที่บอกต่อไม่มีหยุดหย่อนเลยทุกคนจ๋าไปเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวจะตกรถตกเรือ อ่าวฉาง นี่จ้าทุกคน หาดพัทยาถึงแล้ว นะคะ เป็นแบบว่า ทะเลสวยๆ นี่ค่ะ ว้ายสวยมากเลยทุกคนนี่ นี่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  ว้ายสวยทุกคนดูสิ สวยมากเลยทุกคนนี่ ว้ายสวย นี่หาดพัทยานะ ไม่ได้หาดซันไรซ์ตรง Castaway นะทุกคนสวยมากอุ้ยมีฝรั่งด้วยทุกคน ก็สวย นี่ แม่ไปขึ้นเรือกัน Akira มารอเราแล้วนั่นไง Akira สวยมากทุกคนจ๋า โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราปล่อยไปก่อน นะฮะเสียดายจังเลยบางร้านเนี่ยเขาไม่ให้เราบอกต่อค่ะทุกคน ไม่เป็นไรเราบอกต่อสิ่งที่ดีๆก็พอแล้ว สวยมาก